不怕吃亏，ไม่กลัวเสียหาย 不怕吃亏，ไม่กลัวเสียหาย 初次认识的一对青年男女，男的提议请女的看电影。หนุ่มสาวคู่หนึ่งเพิ่งจะรู้จักกัน ฝ่ายชายได้ชวนฝ่ายหญิงไปชมภาพยนตร์ 初次认识的一对青年男女，男的提议请女的看电影。หนุ่มสาวคู่หนึ่งเพิ่งจะรู้จักกัน ฝ่ายชายได้ชวนฝ่ายหญิงไปชมภาพยนตร์ 女的说：“我不会轻易答应和一个不熟悉的男子去看电影。”ฝ่ายหญิงนั้นตอบว่า ฉันจะไม่ยอมง่ายๆที่จะไปชมภาพยนตร์กับผู้ชายที่ไม่คุ้นเคย 女的说：“我不会轻易答应和一个不熟悉的男子去看电影。”ฝ่ายหญิงนั้นตอบว่า ฉันจะไม่ยอมง่ายๆที่จะไปชมภาพยนตร์กับผู้ชายที่ไม่คุ้นเคย。
因为这对女人来说相当吃亏 เพราะนี่เป็นข้อเสียหายมากมายสำหรับฝ่ายหญิง 因为这对女人来说相当吃亏 เพราะนี่เป็นข้อเสียหายมากมายสำหรับฝ่ายหญิง 男的解嘲说：“那么由你请我吧，让我多吃点亏。”ฝ่ายชายจึงตอบว่า ถ้าอย่างนั้น คุณก็เป็นฝ่ายชวนผม ให้ผมเป็นฝ่ายเสียหายก็แล้วกัน 男的解嘲说：“那么由你请我吧，让我多吃点亏。”ฝ่ายชายจึงตอบว่า ถ้าอย่างนั้น คุณก็เป็นฝ่ายชวนผม ให้ผมเป็นฝ่ายเสียหายก็แล้วกัน 我绝不会计较的 ผมนั้นไม่กลัวความเสียหายเลย 我绝不会计较的 ผมนั้นไม่กลัวความเสียหายเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ